แซ่บ
โอ้
กินกินสุ
อิ่มเว้ย
อิ่มละ
ท้องจนเข่ง
กินแล้วบ่
เก็บถ้วยก่อนเด้อ
ไปใส่ไปใส่
เอาไปเก็บถ้วยไปล้างตัว
บ่
นั่นที่มือเหือนน่ะมันมืดอ่ะ
เมียนพันครัวก่อนเด้อ
ไป
กินรถกินรถ
บ่ฟ้าวตัว
บ่ฟ้าวกินรถ
โอ้ย แซ่บคือหยังเนี่ยกินได้ เอามาส่งฟ้าวเด้อ
บ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวกินรถเอานี่ไปเมียนค่ะ
กินทำไมกินให้อิ่ม
บ่ฟ้าวดอกเนาะ ใจเย็นๆซะก่อน เอ้ย เนี่ยกินก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินรถเด้อบ่ฟ้าวดอก
เออกินรถเลยค่ะเอ้ย
โอ้ว่างแห้งเถอะล่ะเอา สูงว่าบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวดอกเดี๋ยวกูไปก่อนเด้อ
ส่งฟ้าวเลยวะ
กินรถ
ฮะ
กินรถ
บ่ฟ้าวตัว
บ่ฟ้าวไปใส่เงินเฮาก็อยู่นี่
แม่นอยู่ โอ้ยแซ่บแซ่บหน่อย
แซ่บอ่ะแซ่บก็กินหลายๆ แสงบวงสองกัน บวงมาไหม
หายหมดอีก
เออลง
ส่งเหล่งกูเถอะ
ฟอยอยู่สวยวะ
เพื่อหมูเฝ้า
เห็นฟอยปะ ฟอย ที่กวดเออเห็นละเห็นละเห็นละ
เพื่อ บ่เฝ้าตัวเนาะ กำลังแซ่บนะเขาก็ได้
กินรถ
โดนๆนี่กินให้มึง
ฝนก็สิตก
เออ
จนนั้นลมมาได้นี่
เออมันก็มีคันโฮมมีดอก
กินรถเจน บ้านเฮานี่นะ อยู่นี่ล่ะอยู่นี่หมดแรงนี่ล่ะ
เมียนทาเมียนทา กินบ่โดนดอก2 ชั่วโมงนี้ กินเขาแต่ละเทื่อบ่โดน โอ้ย เดี๋ยวหน่อยหน่อย
กินรถบ่ฟ้าวดอก
เข่ากูนะ
กินรถใจเย็นๆรถ
เข่า
ลมมาละฝนจะตกแล้วนี่
เขาไอ้ไหม
แซงแล้วเหรอวะ ไปไปไป
เขาไหมไอ้
เดี๋ยวกูเมียนะนี่ก็
เขาไหมไอ้นะ
โอ้คาราคาซังเถอะวะ
ใจเย็น บ้านใกล้ๆเองดอก
ยับดู
ยับสาดไว้จังหวะฝนมันสิถึก
มากินทางหน้าพี่นะ กินโลดไปใส่เกาะ
บ่ฟ้าวเด้อ
มึงบ่
ไปแล้วเหรอ ฝนตกเลย
เออ อย่าลืมปิดไฟเด้อ
เดี๋ยวกูไปถอดไฟก่อน
กินรถไอ้
ปิดไฟก่อนเด้อ
คือว่าบ่ฟ้าวหากินหัวสู หาสูยังแม่นกดดันกูคัก เรื่องกินนังปะ เฮ้ย กูยังบ่อิ่ม เนี่ยมึงดับไฟเนี่ยบัดเนี่ยอีห่าเนี่ย โอ้ย